ข้าวของ อ่าเนื้อแจ่วฮ้อนเฮาพี่น้องบ้าขาลายพี่น้อง ถ้าอยากให้ไล่กว่านี้ต้องไปเอาเอาขาลายผู้สาวด้วยพี่น้อง <laughs> นะครับน้ำซุปกะจะมีเรื่องราวของบักพริกหน่วยนะครับ พี่น้องแล้วก็ ใบเพิ่นเอิ้นใบอย่างนี้ใบใบเลื่อยนะเนาะ
หอมไปเลย
เออหอมใบเลื่อยหอมเปีพี่น้องโอ้ยบ่าวสูตรก็ลืม ไปอยู่อิสราเอลมาดนพี่น้องกลับมาลืมฮอตซื้ออันอันพักบ้านเฮา <laughs> มีเรื่องราวของหอมปีแล้วก็พักนะครับสิมีพัก อีเลิศพักกระล่ำนะครับ แล้วก็พัก อันนี้พักไอ้อย่างนี้
ประกาศฮอ
ผักกาดห่อพี่น้องอ๋อผักกาดขาวห่อแล้วก็ เรื่องราวของ พักไอ้ โหระพานะครับผม เอาบ่ลายใหญ่ห้างพี่น้องบ่าวสกลหิวแล้วตอนนี้นะครับโอเค ลุยเลยครับพี่น้องนะครับโอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมคือเก้าบ่าวสกลคนสว่างนะครับผม มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งร้านร้านหนึงนะครับผมขี่รถไกลไปไกลมาร้านนี้จะเป็นร้านขายเนื้อนะครับอ่าแต่ว่าบ่าวสกลอยากกินแจ่วฮ้อนนะครับเรื่องราวของแจ่วฮ้อนก็มีพี่น้อง ร้านครัวเจ๊บุ๋มเนื้อสดนะครับ ร้านหาบ่ยากเด้อพี่น้องทางไปอำเภอเจริญศิลป์นะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งป้ายเลยนะครับ ป้ายนะครับอำเภอเจริญศิลป์สิบเจ็ดกิโลนะครับร้านจะติดกับถนนใหญ่เลยนะครับมื้อนี้บ่าวสกลมาเพื่อพามาเบิ่งเรื่องราวของเนื้องัวนะครับแล้วก็เนื้อแดดเดียวก็มีพี่น้องนะครับโอเค มื้อนี้ กะ จะพามาเบิ่งในร้านนะครับในร้านก็จะมี เป็นร้านนั่งกินเด้อพี่น้องนะครับอ่าถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกะ แวะมาได้เด้อร้านนี้หรือใครไปบ่ถึกนะครับกะสามารถ สอบถามครับบ่าวสกลคนสว่างได้นะครับ ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับผมกะตอนนี้กะ มากินกับ อ่าหมูนะครับมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้กะร้านกะเพิ่งเปิดจักโมงหรือเพื่อน บ่ายสองบ่ ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับผมครับขออนุญาตมาถามครับเจ้าของร้านคนนี้นะครับสวัสดีครับผม
จ้า
เปิดมาโดนแล้วบ่ครับ
เปิดมาหลายปีแล้วจ้ะ
โอ้หลายปีแล้วนะครับ
จ้ะ
นะครับก็เรื่องราวของแจ่วฮ้อนมีมีเมนูอย่างไรที่เด็ดๆร้านเฮา
ไอ้ ผัดจังโก้จ้ะ
ผัดอย่างนะ
ผัดจังโก้
ผัดจังโก้เอ้าเป็นแนวไหนเนาะบ่าวทุกคนต้องลองนี่แบบนี้พี่น้องนะครับผัดจังโก้ท่านครับ หลังจาก ไป ประเทศอิสราเอลมานะครับนะครับกลับมานี่เปลี่ยนแปลงหลายเด้อพี่น้องสกลนครเฮาอำเภอสว่างแดนดินเฮานะครับก็ ไปตั้งแต่ไอ้ถนนยังบ่มีสี่เลนพี่น้องนะครับกลับมาทุกมื้อนี่เจริญขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้สิมาในคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องนะครับมาในคลิปสั้นๆนะครับมา เรื่องราวของแจ่วฮ้อนนะครับแล้วก็เมื่อกี้เพิ่นว่าผัดจังโก้ด้วยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งนะครับ อ่า ร้านบ่ไกลเด้อพี่น้องหมายความว่าเฮาออกมาจากอำเภอสว่างแดนดินเนาะครับเฮาสิไปทางอำเภอเจริญศิลป์เฮาสิมาเพราะสามแยกตรงนี้สิเป็นสามแยกบ้านสนามไซเด้อพี่น้อง เฮาสิมาทางอำเภอเจริญศิลป์นะครับ ตรงมาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับจะเห็นร้านเลยนะครับผมร้านนะครับหา หาได้ง่ายพี่น้องนะครับบ่ได้อยู่ในหลืบ <laughs> นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิขอลาไปก่อนนะครับอ่ามื้อนี้มาโปรโมทคร่าวๆนะครับผมนะครับจากใดก็ขอให้พี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลคนสว่างได้พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่โต๊ะวันนี้เพิ่นกำลังเอาไปเสิร์ฟพี่น้อง อยู่นี่ก็มีบริการของเบียร์วุ้นเด้อพี่น้องนะครับวุ้นอีหลีนะครับผม บ่าวสกลตามหาเรื่องเบียร์วุ้นมานี่อยู่ในสว่างซีมีโบกี้ร้านนะครับที่ผมรู้นะครับตอนนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ